สวัสดีค่ะ วันนี้เจ ไม่ได้พาไปเก็บผลไม้นะคะ วันนี้เจจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง 3 สิ่งดีๆ ที่เจเรียนรู้จากอเมริกานะคะ จากการที่อยู่ที่นี่ ตอนนี้เจก็อยู่ที่นี่ประมาณเกือบ 3 ปีนะคะ ถือว่าไม่นาน แต่ก็พอมีประสบการณ์ที่จะมาแชร์เล็กๆน้อยๆนะคะ ภายใน 3 ปีนี้ เจคิดว่า 3 สิ่งนี้สำคัญมากที่นี่เลย แล้วก็ เป็นจุดเด่นของที่นี่เลยนะคะ คือข้อแรกนะคะ คือ เรื่องช้อปปิ้งนะคะ ถ้าคนชอบช้อปปิ้งก็จะรู้ว่าที่เนี่ยของถูกนะคะ ของถูกและของดี outlet หรืออะไรอย่างเงี้ย จะอยู่ที่นี่นะคะ แต่ประเด็นที่เจจะเล่าก็คือของทุกชิ้นที่คุณซื้อมานะคะ สามารถ return เอาไปคืนแล้วก็ได้เงินคืนกลับมา ถึงแม้ว่าคุณจะใส่แล้วก็ตาม งงไหมคะ ถึงว่าคุณจะใส่แล้วนะคะ เพราะว่าบางห้างร้านถึงคุณจะใช้แล้วใส่แล้ว ขอแค่คุณมี receipt มีบิลนะคะ ก็สามารถเอาไปคืนได้ เขาก็อาจจะกำหนดว่าภายใน 90 วัน ภายใน 30 วัน บางคนก็จะแบบว่า เฮ้ย พรุ่งนี้ฉันมีปาร์ตี้นะ ฉันก็จะไปซื้อชุดมา แล้วก็ไม่ตัดป้าย เอาป้ายห้อยไว้ ไปแบบห้างหรูๆเลยไปซื้อมา เอาป้ายห้อยไว้ข้างใน แล้วก็ไปปาร์ตี้นะคะ แล้วพอหลังจากใส่เสร็จ เขาก็เอาไปคืนนะคะ คือพนักงานที่รับคืนเขาก็ไม่สนใจหรอก เขาก็จะดูว่า ตรงใบเสร็จไหม ตรงบิลไหม คุณซื้อไปจริงไหม เท่านั้นเอง นี่คือข้อดีของการช้อปปิ้งที่นี่นะคะ เหมือนกับบางทีเจซื้อรองเท้ามาเยอะๆๆๆอย่างเงี้ย คืออารมณ์นั้นฉันอยากซื้อรองเท้า คือซื้อมาเยอะมาก แล้วก็พอมาถึงบ้าน อุ๊ย พอมาลองคู่นี้ก็ไม่ใช่ คู่นี้เหมือนที่มีแล้วอย่างเงี้ย สักวันสองวันเจมองไปมองมาก็ ไม่อยากได้ละ เจก็ถือกลับไปคืนนะคะ เขาก็ให้เงินคืนกลับมา อาจจะได้เป็นเงินสด หรือว่าโอนเข้าบัตรของเรา หรือว่าจะได้เป็นกิฟต์การ์ดนะคะ คือสามารถซื้อของที่นั่นได้อีกในตามจำนวนเงินที่เราซื้อรองเท้าไปนะคะ นี่สำหรับสาวๆที่ชอบช้อปปิ้งที่นี่จะดีมาก อ๋อ อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเราชอบซื้อ มีเวลาว่างที่นี่สามารถใช้คูปองเป็นส่วนลดซื้อของได้เหมือนได้ฟรีนะคะ สำหรับคนที่มีเวลาว่างนะคะ ก็จะเข้าไปในเว็บคูปอง .com นะคะ เขาก็จะบอกว่าซื้อของชิ้นนี้ในราคาเท่านี้ได้ลดเท่านี้ บางทีคุณสามารถซื้อกระดาษทิชชู่แพ็คใหญ่ในราคา 1 เหรียญนะคะ คือ 1 เหรียญเท่านั้น คุณอาจจะซื้อผงซักฟอกแชมพูในราคา 1 เหรียญ ซื้อ 1 เหรียญแถมซื้อ 1 เหรียญแล้วยังแถมอีก 1 กระปุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าที่นี่เซลล์ก็จะเซลล์เยอะมากนะคะ นี่คือข้อดีของที่นี่เลย ส่วนข้อที่2ที่เจคิดว่าเป็นข้อดีของที่นี่นะคะ คือการขับรถ คนที่นี่จะขับรถมีมารยาทมากนะคะ คือ เขาจะเหมือนไม่รีบ ค่อยๆไป ค่อยๆไปนะคะ คือเหมือนกับอันนี้รถเจเนาะ นี่รถคันข้างหลังเขาก็จะแบบ คือทิ้งระยะห่าง ไม่แบบมาจอดติดแล้วก็ให้เรารีบไปอย่างเงี้ยไม่ใช่ เขาจะค่อยๆตามค่อยๆแบบ มีช่องว่างระหว่างคันนะคะ คือการเกิดอุบัติเหตุก็เลยไม่ค่อยมีที่นี่นะคะ แล้วก็เขาก็คงจะไม่อยากเกิดอุบัติเหตุด้วย เพราะค่าซ่อมรถที่นี่แพงมากนะคะ เผลอๆบางทีแพงกว่ารถที่ซื้อ ก็รู้กันอยู่แล้วว่าที่นี่ราคารถจะถูกกว่าเมืองไทยประมาณ 2-3 เท่านะคะ แต่ว่าค่าซ่อมรถที่นี่แพงมากค่ะ คนที่นี่เขาก็เลยแบบถ้ารถเสียนิดหน่อยรถพังเขาก็ยังใช้อยู่ รถขูดมีรอยขีดขูดนิดหน่อยเขาก็ยังใช้อยู่นะคะ ถ้าพังเขาก็จะขาย แล้วก็ซื้อคันใหม่เลยโดยที่ไม่ซ่อมนะคะ นอกจากคุณจะยังมีประกันอยู่เขาก็จะส่งซ่อม แต่ถ้าไม่มีประกันแล้วคือเขาจะขายเลยไม่ซ่อมนะคะ รถที่นี่ก็เลยราคาถูกนะคะ ส่วนข้อที่3นะคะ ของคนที่นี่คือเป็นคนที่อัธยาศัยดีมากนะคะ ก็คือถ้าเราไปเดินเล่นตาม park หรือเดินตามห้าง สวนกับใครก็ได้นะคะ 80% เขาจะ say hi นะคะ ก็ hi คือเหมือนกับสวัสดีตลอดเวลาเราบางทีเราก็ยิ้มยิ้ม บางทีเราก็คนไทยเนาะ บางทีเอ้ยฉันไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยมาทักเราได้ยังไงมาใหม่ๆ แต่แฟนก็บอกว่าที่เนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้แหละ เดินสวนกันบางทีเขาก็ say hi ยิ้มให้อย่างเงี้ยเหมือนแบบ อัธยาศัยดี พอเป็นพิธีเงยหน้าไปแล้วก็ say hi อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกที่เลย แล้วก็ไปร้านที่ไหนซื้อของที่ไหน เขาก็จะ say hi สวัสดี ถามเป็นอยู่ ความเป็นอยู่ของเราตลอดนะคะ ถ้าเป็นที่ไทยก็เหมือนกับเซเว่น คุณเข้าเซเว่นแล้วก็จะเจอสวัสดีแล้วก็ขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนประมาณนั้น ที่แต่ว่าที่เนี่ยมันคือแบบทุกร้านจะเป็นอย่างนั้น บางทีเขาจะยืนคุยกับเราตั้งนานเลย คือถามว่าเรามายังไงมากี่ครั้งชอบไหม ชอบแบบไหน เดี๋ยวเขาจะแนะนำ แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้าง วันนี้อากาศดีนะ อะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็จะทักกันปกติเลย บางทีเจเดินสวนกับผู้ชายคนหนึ่งแล้วเขาก็ say hi แล้วก็ say hi แล้วก็ยิ้มยิ้มอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นเรื่องปกติมากค่ะ ถ้าไม่ปกติคือถ้าเขา say hi แล้วเราเงียบ นั่นแหละคือจะไม่ปกตินะคะ อันนี้ก็เป็นแค่3ข้อนะคะ 3 ข้อเด่นๆที่เจเห็นที่นี่นะคะ แต่จริงๆมันอาจจะมีเยอะกว่านี้นะคะ แต่เจก็หาได้เท่านี้เนาะ ตอนนี้เพราะเจอยู่มา3ปี คือถือว่าไม่นานมาก จริงอาจจะมีเยอะมากมายทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ แต่นี้เจก็พูดถึงข้อดีเนาะ เดี๋ยววันหลังเจจะมาพูดถึงข้อเสียบ้างนะคะ ว่ามีอะไรเป็นข้อเสียในการมาอยู่ที่นี่บ้าง หรือว่าเราต้องทำตัวยังไงนะคะ ยังไงวันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะคะ เจว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะมาอยู่ที่นี่นะคะ ค่อยๆศึกษาหาข้อมูลนะคะ การชีวิตการเป็นอยู่ของคนที่นี่นะคะ ก่อนตัดสินใจมา บางทีอาจจะดีกว่าที่คุณคิด หรือไม่บางทีก็อาจจะไม่ดีอย่างที่คุณคิดนะคะ ยังไงคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ